สวัสดีค่ะครูฟ้า
สวัสดีค่ะ คุณหนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ
โอ้โห พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันจันทร์ช่วง ยามเช้าที่ลานเขียว
ยามเช้าที่ลานเขีย ว
ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงทักทายสวัสดีกันก่อนดีกว่า ตอนนี้คุณครูนักดนตรีแล้วก็คุณครูทั้ง4บ้านพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้วันจันทร์เรามี
นิ
นัดชวนเด็กๆดู
ทานเช้าวันจันทร์
งั้นก่อนที่เราจะชมนิทาน เรามาชวนเด็กๆร้องเพลงเราร่าเริง
เราร่าเริ ง เราร่าเริงเราแจ่มใส ร้องเพลงไปใจปลื้มเป็นปรีแสนชื่นช่ำดื่มด่ำในดวงฤดี เสียงดนตรีเย้ายวนฤทัย ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ลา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  เราร่าเริงเราแจ่มใส ร้องเพลงไปใจปลื้มเปรมปรีแสนชื่นช่ำดื่มด่ำในดวงฤดี เสียงดนตรีเย้ายวนฤทัย ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา
ถ้าพร้อมแล้วไปชมนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้ครูเหมยมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าร้านหมวกวิเศษค่ะ เรื่องโดยคุณโชโซ ยามาโมโตะ แล้วก็ภาพโดยคุณโฟโย คาเบยะค่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเกิดอะไรกันขึ้น นี่คือร้านหมวกวิเศษของฉันนะ ร้านของฉันชื่อว่าร้านแมวดำ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าลูกค้าของฉันจะเป็นใคร สวัสดีจ้ะ มีอะไรให้ช่วยไหมเอ่ย
ฉันอยากได้หมวกสักใบน่ะ
โอ้โห มีสิที่ร้านของเรานะ หมวกเยอะแยะเลย แล้วเธอชอบอะไรล่ะ
ฉันชอบทำอาหารนะ
เข้าใจแล้วล่ะ อย่างนั้นต้องใบนี้เลย
ว้าว ฉันเป็นเชฟในภัตตาคารนะ
ลาลาลา ลาลา ลาลา ลา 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 ลาลา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที ฉันน่ะชอบกีฬานะ
เข้าใจแล้วล่ะ อย่างนั้นต้องใบนี้เลย
ว้าว ฉันน่ะเป็นนักกีฬาเบสบอลนะ แล้วฉันน่ะก็ได้แข่งกีฬาครั้งใหญ่ครั้งนี้ด้วยล่ะ ลา ลาลา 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 ลา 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 ลาลา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที ฉันชอบเล่นการ์ดน่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นเอาหมวกใบนี้ไปเลย
โอ้ ตอนนี้ฉันกลายเป็นนักมายากลในโรงละครแล้วล่
เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะว่าลูกค้าของเราคนต่อไปจะเป็นใคร สวัสดีจ้า
สวัสดี
เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที
ฉันชอบเรือ
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นเอาหมวกใบนี้ไปเลย
โอ้ นี่ฉันเหรือเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ฉันเป็นกัปตันที่ขับเรืออยู่ในท้องทะเล
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที
ฉันก็ชอบสัตว์นะสิจ๊ะ
เข้าใจแล้วล่ะ อย่างนั้นต้องใบนี้เลย
ว้าวว้าวว้าว นี่ฉันกลายเป็นนักสำรวจในป่าเหรือเนี่ย
ลา ลาลา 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 ลา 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 ลา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที
ฉันชอบท่องเที่ยวด้วยล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ อย่างนั้นต้องใบนี้เลยล่ะ
ว้าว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 ฉันบินได้ ฉันล่องลอยบนอวกาศ ฉันเป็นนักบินอวกาศ
ลา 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 ลา
แล้วตอนนี้ร้านของฉันก็ปิดแล้วนะเด็กๆ และเนี่ยก็คือหมวกของฉันด้วย หมวกของฉันน่ะแหลมๆแบบนี้เลยล่ะ เด็กๆทายสิว่าฉันน่ะเป็นใคร นี่ไงล่ะ ฉันเป็นแม่มดไง แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังเหาะอยู่บนท้องฟ้าเลย รู แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร
เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที
และตอนนี้นิทานก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาเลยค่ะ
เธอชอบอะไรบอกฉันที เธอชอบอะไรบอกฉันที ลา ลาลา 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 ลา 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 ลาลา
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะครูฟ้านิทานเช้าวันจันทร์ของเรา
สนุกมากๆเลยค่ะครูหมู ทั้งสนุกแล้วก็น่ารัก เชื่อว่าเด็กๆนะดูแล้วก็คงสนุกไม่แพ้กัน
แต่ความสนุกของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะครูฟ้า
มีอะไรคะครูหมูอุ๊ยตื่นเต้นแล้ว
เพราะว่าวันนี้วันจันทร์เรามีนัดเข้าบ้านชวนกันคุย
โอ้ เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆของพวกเรากัน ตอนนี้เรารีบไปกันเถอะฟ้าอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากพบกับเด็กๆแล้วแหละ
คุณหมูก็อยากฟังเด็กๆเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณหมูฟังเหมือนกันงั้นไปกันเลย
ไปกันเลย แล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
บ๊ายบาย